สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมรถไถครับทีมงาน สายโจครับ สายลุยอยู่ว่ายานตม ดึกป่าดึกไอ้ นั่นแหละ นั่นไหนเงินเพิ่นตะฮอนั่นน่ะ เออ มันเป็นขี่เลี้ยนขี่ตมนะครับนี่ แล้วป่าเราลุยเลย สุดยอดเลย เตะเลยปะเออ เอามานั่นละ เออ เฮ้ยสวย แจ๋วแจ๋ว เสียงยังวะ ผมปิดเกียร์ฝากไป หัวอยู่วะปิด <laughs> หามง่าย ก็ปิด เกียร์ฝากแข่งกันไว้ เดี๋ยวโจ้ อีต้นออกอีต้นเอารถออก จัดเลยปะ นี่อ่ะนี่อ่ะ เอ้ยบ่หยาดเลย มาเดี๋ยวโจ้อ่ะ มาเลยมาเลย ได้อีกได้อีก พอ โอเค แล้วเราจะเอามาเก็บตรงนี้ครับ โอ้เรียงว่ามันเกินระดับแล้ว น้ำมันซุ่มมาจากหอพัก เพิ่นว่าท่านได้ปิดท่ออยู่นะครับ เดี๋ยวมืออื่นเขาจะมาทำการปิด เก็บรายละเอียดกันนะครับ มีหอยก็พยายามเกาเอาหน้าดิน เกินระดับไป สามสิบเซนครับ <laughs> ที่เรียกว่าจะ เอาเลยนี่ก็ เลยมาใหญ่ๆออกให้เพิ่น คือรถไถรถไถเขา ปูไว้สูงเกินนะครับเขาบอกว่า กลัว รถดำเข้าไม่ได้นะครับก็เลยต้องทำเผื่อไว้ สูงสูงพอนะบาทนี่ มันก็เหยียบไปเหยียบมามันก็เอาเอา เอามาบ่ได้แล้วบัดนี้รถไถ <laughs> ครับ ก็เลยต้องได้ใช้ส้มจี๊ดเข้ามาช่วยครับนะครับ ก็วันนี้น่าจะเก็บให้เสร็จนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ มาหาอุดท่อระบายน้ำให้เพิ่นครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับกับเจ้าของที่ โอ้ยสติกเกอร์เหลืองว่าขีนตาเลย รถไถไปโจสายโหดครับนี่ผู้ อันนี้คือเฮ็ดดีครับ ยาวเลยนะครับ สายลุย <laughs> บ่คุยเสียเวลาเลยแล้ว ลุยอย่างเดียวเลย ฮอดวะปะ ไอ้เจ้า โอ้สูบยาเตือนเตือน ออกดังเลย ไอ้เจ้า เขาฮอดปะเนี่ย โอ้สบายครับ สบายสบายปะนะ เพื่อบนดินเกียนอะไร โอ้ผ่าใบมันงามเลยวะ เอาแบบนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วเลย <laughs> เรื่องตกหลุม ตกหลุมว่าหันนี่งอละงอกเลย เล็กฉาก อย่า บ่ทันโอนอย่าเฝ้าแต่งเลยแม่เพิ่นว่าหัวหน้าว่า <laughs> มันบ่ได้เฮ็ดง่ายหรอกป้า โอ้จัดเต็มเลยว่ะ
ยางลอยมาพ่อหลุดบ่น่ะ
เออ ย่อยบัก ตำหลัก โอ้เสียโจ้ พูดละพูดละพูดละพูดพูด มามามา พอ พอโอ้ สายโหดโหดก็ป๋าโจ้ย <laughs> พอก็พอ เฮ้ เท่เท่ โอ้ยเท่ออกได้อยู่ออกได้อยู่ อย่าใช้สายโหด ออกได้อยู่ออกได้อยู่ แกนขอรอ มันเป็นร่อง ร่องน้ำนะครับที่ปล่อยปล่อยน้ำออกจากบวกนี่ไป ปล่อยน้ำออกจากบวกนี่ไป เออไปสูบออกเยอะเยอะพุ่นนะครับ สูบออกเยอะพุ่น เอาไหมเอาไหมยกไหมยกไหม ยกไหม ฝาท้ายไม่เข้านะครับ ปากนกแก้วงับก่อน ทบดัก พอ แห้ง สูสีสูสี ท้ายนี่เห็นว่าขึ้นแล้ว นี่ กำมับเลยปะ จัดไปไอ้เสียเขา บองนี่บ่ลงเลย มันเป็น อิหยังก็ เป็นสนมเป็น หญ้าครับ สาหร่าย เป็นปุ๋ยพอดีละ กาบเป้า แต่ สวยสวยป๋าสวย เจ้าเลยเจ้าเลยป๋าเจ้าเลย <laughs> เอาข้างบนกับดัน ดันเทยกันเลย เนื้อที่หกไร่ สามงานเจ็ดสิบสองตารางวาครับ จบลงภายในเดือนครึ่งครับ สุดยอดดีทีมงาน เอามามากินน้ำแน่ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับรถไถ อีอย่างนี้ เอ อีเซกิ อีเซกิ นะครับปาโจ อันนั้นของเซต้อครับนี่ยังก่อน ยันมานะครับ ยันมา เซต้อนะครับ ก็ฝากไว้ <coughs> เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ ติดตามรับชมผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับพร้อมทีมงานครับเด็กท้ายบ้านโมดิฟายทุกกันเลยนะครับ สวัสดีครับ